ช่วงควรรู้คู่รถสนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X Isuzu เปิดตัวไลฟ์สไตล์ปิกอัพรุ่นใหม่ล่าสุด All New Isuzu X Series นิยามใหม่ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X ยนตกรรมดีไซน์เท่เหนือชั้นจัดเต็มด้วยชุดแต่ง X Stylish Package ใหม่ทั้งภายนอกและภายใน ถ่ายทอดเอกลักษณ์แห่งจิตวิญญาณสายพันธุ์สปอร์ตที่หลงใหลในความเร็ว แรง เร้าใจ และสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร ทั้งแนว sport racing ในรุ่น Speed และสปอร์ตพรีเมียมในรุ่น Highlander All New Isuzu X Series รุ่น Speed สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการใช้ชีวิตสนุกสนุกแนว sport racing และ All New Isuzu X Series รุ่น Highlander ที่สื่อความเป็นตัวตนในแบบสปอร์ตพรีเมียมและมีไลฟ์สไตล์ทันสมัย พร้อมทะยานแรงเต็มขั้นด้วยขุมพลังเครื่องยนต์ Isuzu หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power Gen สอง ตอบสนองฉับไวทนทานรองรับการขับขี่ที่สปอร์ตเร้าใจที่สุดแห่งความประหยัดน้ำมันสมบูรณ์แบบด้วยระบบความบันเทิงและเทคโนโลยีความปลอดภัยตามแบบฉบับ Isuzu All New Isuzu X Series ทั้งสองรุ่นมีให้เลือกสีขาวและสีดำทั้งแบบ สอง ประตูและ สี่ ประตู โดยทั้งสองรุ่นจะออกจำหน่ายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป